สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองฮีครับ โอ้ช่วงนี้อากาศฮ้อนเอา เปิดแอร์แล้วก็บ่เย็นครับ เฮ็ดหยังแล้วก็บ่เป็นอยู่แต่เช้า นี่ครับมื้อนี้ได้บักม่วงหัวเหลียงครับ ก่อนที่สุกนี่ครับบางส่วนก็สุกแล้วนี่นี่กินสุก นี่ก็สิสุกแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เราได้บักม่วงหัวเหลียง กับแจ่วคือเก่าแล้วนี่ แจ่ว พริกน้ำปลา หอมแดง อืมนี่ น้ำลายแตกแล้ว ซิมเบิ่งครับ อันนี้ใส่กะปินำเด้อนี่ใส่กะปิใส่น้ำปลาแดก อืม บอกเลยคำเดียวว่าฮ้อนไปโลดอืม วิธีแก้ฮ้อน อืม หมกม่วงหัวเหลียงเนี่ย จะออกหวานๆนะครับบ่เปรี้ยวแรง อันนี้บ่เปรี้ยวแรงปานใด ตัวเน้นๆเลย หอมแดง หรืออีกหนึ่งก็คือ น้ำปลาหวาน อันนี้ใส่กะปินิดนึง น้ำปลาแดกจักหน่อย ตัวเอา หอมแดงเนาะ อืมคลายร้อนเลยเยอะ มื้อนี้เทิงน้ำแข็งใส น้ำแข็งนี่หมด ยี่สิบบาทแล้วครับ <laughs> ร้อนหนักมาก ต้องฝากน้ำมันสุก มันหวานเนี่ย อืม กำลังพอดี แกงพอดีเลย มาบื้อข้าวหอม แต่ละคนมือกัน คนก็ไปเล่นน้ำ บ้านน้ำตอนนี้ มีแต่น้ำสางคุ้นๆ ถ้าวันที่เก้าครับมือแตกบ้าน อืม เดี๋ยว ปลูกไว้ก็พอได้กิน อืม ดีกว่ากินน้ำแข็งใสเยอะ จับดีครับน้ำรับมันนี้ สวัสดีครับ